ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นคำกล่าวที่คนไทยคงเคยได้ยินมานาน สะท้อนถึงความสมบูรณ์ด้านอาหารของไทย ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำ เป็นแหล่งสร้างรายได้ สร้างอาชีพ และสร้างอาหารแก่คนไทยจำนวนมาก อาหารไทยหลายชนิดมีปลาเป็นส่วนประกอบหลัก โดยเฉพาะปลาทู ปลาทูเป็นปลาที่นิยมของคนไทย และยอมรับกันว่าเป็นปลาที่มีรสอร่อยในอันดับต้นๆ เป็นเมนูอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ แต่คำถามสำคัญที่เราล้วนสงสัยคือ ปลาทูที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ ใช่ปลาทูไทยจริงหรือเปล่า หรือเป็นปลาชนิดอื่นที่มีลักษณะคล้ายปลาทูไทย ปลาทูเคยมีอยู่จำนวนมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปลาทูเริ่มหายไปจากท้องทะเลไทยจำนวนที่ชาวประมงจับได้ลดลงทุกปี จากที่เคยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบ ปีหลังนี้ จำนวนปลาทูที่จับได้ นอกจากมีปริมาณลดลง ขนาดของปลาทูก็มีขนาดเล็กลง เพราะโตไม่ทันกับการจับที่ถี่เกินไปการจับปลาทูในปัจจุบันมีทั้งเรือประมงพาณิชย์และเรือประมงพื้นบ้าน โดยเครื่องมือจับปลาทูที่ใช้ในปัจจุบัน เช่นอวนล้อม อวนลากคู่ อวนติดตา ปัญหาสำคัญที่พบในการจับปลาทูและทำให้ปลาทูหายไปจากทะเลไทย การจับปลาในฤดูวางไข่ทำให้วงจรการขยายจำนวนปลาชะงักลง ใช้อวนตาถี่จับปลาในเรือประมงทำให้ติดปลาที่ยังไม่โตเต็มที่ จับปลาที่ไม่ได้ขนาดแต่ไม่ได้ปล่อยกลับลงทะเล ลักษณะการใช้อวนเช่น การวางอวนติดตาเป็นวง ทำให้ปลาที่ลอดรูตาข่ายจากวงหนึ่งไปติดอีกวงหนึ่งตามลักษณะการวางอวน ทางออกที่มีส่วนช่วยให้การจับปลาทูแบบยั่งยืน รักษาจำนวนปลาไม่ให้ลดลงเกินความจำเป็น อีกทั้งช่วยเพิ่มจำนวนปลาทูในน่านน้ำไทยให้มากขึ้น ต้องเริ่มจากงดจับปลาในฤดูวางไข่ ปล่อยให้ปลาได้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ใช้เครื่องมือจับปลาที่เหมาะสม ในการจับปลาทูแต่ละครั้ง ควรปล่อยปลาที่ไม่ได้ขนาดเพื่อให้มันได้กลับไปโตอย่างเต็มที่ การจับปลาในระยะเวลาที่เหมาะสม ทิ้งช่วงให้ปลาโตได้ขนาดเต็มที่ จับปลาทูในช่วงปลาเริ่มโตประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือจับตอนปลาทูโตเต็มที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองร้อย วัน มูลค่าของปลาจะเพิ่มขึ้น สามถึงหก เท่าจากการจับปลาทูที่โตเต็มที่
ปลาทูก็ชอบค่ะชอบกินปลาทูไทยมากกว่าค่ะเพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มกว่าแล้วก็มีความมัน ปลาทูนอกจะค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงค่ะซื้อตัวที่โตเต็มที่ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันก็จะกินอร่อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบปลาทูไทยมากค่ะ เพราะว่าปลาทูไทยเนี่ยเอ่อเนื้อมันจะแน่นแล้วมันก็จะมัน ก็จะชอบปลาทูที่มันโตเต็มที่แล้ว ถึงแม้จะแพงกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เนื้อมันอร่อย
สำหรับทางเลือกการแก้ปัญหาอื่นๆ เช่น การนำเข้าปลาทูจากต่างประเทศ ควรเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค การเพิ่มจำนวนด้วยการเพาะเลี้ยง มีความเป็นไปได้ แต่ยังอยู่ในการทดลอง ต้องใช้เวลาและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปลาทูจะกลับคืนสู่ทะเลไทยได้หรือไม่ เป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่สำคัญคือชาวประมง การทำประมงอย่างรับผิดชอบ จับปลาในเวลาที่เหมาะสม จะทำให้ปลาทูอยู่คู่ทะเลไทยอย่างยั่งยืน สิ่งนี้จะเป็นไปได้ หากทุกคนร่วมใจกัน